กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่ สวัสดีทุกๆทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมาดูเหรียญช้างสามเศียรรัชกาลที่ห้านะครับ หัวโล้นนะครับผม ว่าจะหลักแสนหลักหมื่นจริงไหมนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเราไปดูกันเลยครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel นะครับผมทุกๆคนเลยครับธนบัตรรุ่นเก่าแบงก์เก่าเหรียญเก่าดูก่อนใช้นะครับผม เพราะบางอย่างมันก็มีราคาในตัวของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เท่าราคานะครับ ยังไงก็เกินหน้าเหรียญเกินหน้าธนบัตรแน่นอนครับผม ก่อนจะใช้เราก็ดูให้ดีครับผม
ถ้าเป็นเหรียญปกตินี่ยังไม่มีราคานะครับผม นี่ครับที่มันมีมันจะมีปั๊มไม่ติดแล้วก็ปั๊มซ้อนนะครับผม ที่มีราคานะฮะใครที่เป็นมือใหม่เหมือนผมอะมาครับท่านผู้ชมครับ เราจะศึกษาไปด้วยกันนะครับผม ใครที่ไม่รู้เหมือนผมอะเราก็จะดูไปด้วยกันนะครับผม บางอย่างตามเพจตามเฟซมันเชื่อถือไม่ได้นะครับ คนที่ ไม่รู้ก็สามารถศึกษาได้นะครับผม ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับผมไม่ใช่อาจารย์นะครับผม ช่องที่ผมทำมาเพื่อศึกษา มือใหม่ศึกษาเหมือนกันนะครับผม เรื่องของเรื่องเนี่ยที่ผมทำช่องมาเพื่อ เหรียญผม มันมีเยอะกว่าช่องใครบางคนอีกครับผมนั่น คนอื่นบางคนเขายังทำได้เลยเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมยังเป็นมือใหม่นะครับผมขออภัยด้วยนะ แน่นอนอยู่แล้วครับผมคนทำคลิปอะ เหรียญที่มันหายากอะมันก็ต้องราคาแพงอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเหรียญมันหาง่ายอะป่านนี้คนเขารวยไปหมดแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก่อนจะใช้ก่อนจะขายก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผม ถามว่ามีราคาไหมมีนะครับผมเหรียญไม่ใช่ไม่มีนะฮะ ไอ้ผมอะไม่ใช่อาจารย์หรอกแต่ว่าผมอะอ่านเกมคนรับซื้อเหรียญดูเกมดูอะไรก็ออกอยู่แล้วครับผม เหรียญที่หายากเขาก็ต้องรับซื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับสองสามหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ย ไอ้ที่มันหาง่ายใครจะมาซื้อใช่ไหมครับผม แต่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม คนเขาถามว่าทำไมไม่บรรยายผมไม่อยากจะโม้มากนะ ถ้ารู้ก็บอกว่ารู้ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ไงฮะ ผมก็พูดได้รับซื้อ หนึ่งหมื่นบ้างสองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้าง รับซื้อที่มันไม่มีเขาก็ต้อง ให้แพงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมมีเป็นนู่นนะเป็นละร้อยเหรียญเลยถ้าผมผมจะขายป่านนี้ผมรวยไปแล้วฮะ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้ว่าช่องใครต่อใครนะครับผมอันนี้ผมพูดของผมเองนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ เดี๋ยวมีคนบอกว่าโกหกบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับอันนี้คือมีคนว่าช่องผมไงฮะ ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
หากพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณครับ ที่ทำไมต้องถ่ายสองสองรอบเพราะว่ามันถ่ายรอบแรกมันถ่ายไม่ชัดนะครับขออภัยด้วยนะครับผมก็เลยต้องจำเป็นต้องถ่ายสองรอบนะครับขอบคุณครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ฝากท่านผู้ชมกด subscribe ให้กับสามช่องให้ผมด้วยนะครับอย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยนะครับทั้งสามช่องเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ